เฉลยกันต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องของพืชนะครับ พืชในข้อใดมีโครงสร้างดังด้านขวานั่นเอง ซึ่งก็คือภาพนี้นะครับ โดยภาพนี้นะครับจะแสดงให้เห็นถึงตัวของรังไข่นะครับ ตัวนี้นะครับรังไข่จะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีตัวที่เป็น half ก็คือกึ่งกลางและตัวที่อยู่ด้านบนนั่นเองเนาะ ซึ่งพืชชนิดไหนที่มีรังไข่อยู่ด้านใต้แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือส่วนของทับทิมนั่นเองเนาะ ส่วนของมะเขือบัวหลวงพริกอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไปหากันเองแล้วเพราะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ dioecious plant นะครับ di ก็คือ สอง ใช่ไหม ในที่นี้นะครับคำว่า dioecious หมายถึงว่ามันอยู่ต่างต้นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับความหมายเลยก็คือเป็นพืชที่มี stamen กับ pistil นะครับ pistil เนี่ยอยู่ต่างต้นกัน ไม่ใช่อยู่ต่างดอกกันเนาะ ซึ่งข้อคอควายเนี่ยอาจเกือบจะถูกแล้วนะครับ แต่คำตอบก็คือข้อขอไข่เอง เพราะว่ามันหมายถึงการที่มีเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียอยู่ต่างต้นกันนั่นเองเนาะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าเราดูกอไก่เนี่ยสเปิร์มนะครับ บวกกับ polar nuclei นี่ก็จะเป็น endosperm ซึ่งมีหน้าที่ก็คือตัวที่ให้อาหารแก่ embryo อันนี้ก็ถูกต้องแล้ว ส่วนข้อขอไข่เนี่ยมาก็เกือบถูกนะครับ megaspore mother cell แบ่งไมโอซิสได้สี่ megaspore นะครับ ซึ่งจะมีโครโมโซม N มีเพียงหนึ่ง megaspore เจริญไปเป็น female gametophyte นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ย female gametophyte ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นอะไรครับ เอ่อ เกสรนะครับ ที่เป็นเพศเมียนั่นเอง ซึ่งจะสร้าง archegonium ไหม ตัวนี้ครับมันไม่ได้สร้าง archegonium เพราะ archegonium มันไม่ได้เกี่ยวกับพืชดอกนะครับ archegonium จะเกี่ยวกับพืชที่เป็นพืชชั้นต่ำเนาะ ซึ่งข้อขอไข่เนี่ยเป็นข้อที่ผิดนะครับ ส่วน ovary เนี่ยจะพัฒนาเป็น pericarp ก็ถูกต้องแล้วนะครับเนาะ ซึ่งจะมี exocarp mesocarp endocarp ชั้นนอกชั้นกลางชั้นในก็ถูกต้อง ต่อไปนะครับ หลังปฏิสนธิโอวุลเจริญไปเป็นซีสซึ่งมี integument เจริญไปเป็น seed coat อันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับเนาะ ข้อที่ ยี่สิบห้า ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้นะครับตอบ archegonium ครับ ใช่ไหม ข้อที่ ยี่สิบห้า ไม่มั่นใจ จำเฉลยไม่ค่อยได้นะครับ ข้อนี้น่าจะตอบ archegonium เนาะถูกต้องเลยนะครับ ตัวของ archegonium นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สร้างตัวของเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะครับ ซึ่งมันไม่ได้สร้างเป็น female gametonium นั่นเองนะครับ มันไม่ได้สร้างเป็นตัวนี้นะครับ archegonium เนี่ยก็จะสร้างไปเป็นตัวอะไรที่เกี่ยวกับตัวของ ตัวของ female gametophyte นั่นเอง เนาะซึ่งมันซึ่งมันคนละอันกันนะครับ ตัวของ female gametophyte กับ female gametogium มันนะครับมันต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบคอควายเนาะพบในมอสไลโคโพเดียมเฟิร์นและพืชเมล็ดเปื่อยพืชเมล็ดเปื่อยเนี่ยที่ไม่ถูกต้องนะครับ ยี่สิบหก ข้อใดถูกต้องนะครับการงอกของหลอดเรณูเป็น gravitropism นะครับ นะครับตัวนี้นะครับหมายถึงตัวที่มีทิศทางนะครับเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะกดลงใช่ไหมครับซึ่งการงอกของหลอดเรณูนะครับ มันไม่ได้เป็นไปตาม แรงโน้มถ่วงโลกนะครับเพราะว่ามันจะงอกออกมานะครับส่วนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองเนาะซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ผิดเนาะการเกี่ยวพันของมือเกาะตำลึงจัดเป็น nastic movement nastic movement ก็คือการตอบสนองที่มันแบบไหวสัมผัสนะครับต่อสิ่งเร้านั่นเองซึ่งถ้าการเกาะมือเนี่ยของตำลึงเนี่ยครับมันเป็นเกี่ยวกับพวกที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเขาเรียกว่าการสัมผัสนะครับไม่ได้เป็น nastic movement เนาะ ส่วนข้อที่คอควายเนี่ย Pyvanus นะครับก็ทำให้เกิดภาย ตัวของ nastic movement อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ งองูเนี่ย หุบ การหุบใบกับหอยแครงเป็น thigmotropism นะครับ thigmotropism ก็คือ อะไร thigmotropism ตัวนี้นะครับน่าจะหมายถึงอะไรที่มันเป็นการตอบสนองแบบมอโต้นะครับ trig ทิกในที่นี้เนาะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งตรงนี้นะครับ phototropism เมื่อกี้นี่นะครับ gravitropism คือทิศทางเดียวดังนั้นนะครับตัวของ photo นะครับ tropism นี่นะครับมันหมายถึงอะไร หมายถึงการตอบสนองต่อแสงใช่ไหมครับ photo นะครับมีคำว่า photo อยู่ นะครับเป็นการตอบสนองแบบไม่สัมพันธ์กับ ทิศทางของสิ่งเร้าอันนี้นะครับเป็นความสัมพันธ์แบบมีทิศทางใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับเพราะว่าการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงเป็นการตอบสนองทิศทางกับสิ่งเร้านั่นเองโดยที่อย่างเช่นการงอกของรากนะครับจะเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงเองเนาะซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์ทิศทางเดียวกับสิ่งเร้านั่นก็คือส่วนที่เป็นรากนะครับลงมาตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับข้อใดถูกต้องกับฮอร์โมนพืชเนาะตัวนี้ครับก็คือเป็นไซโตไคนินนั่นเองนะครับที่ช่วยชะลอการแก่ของใบ นะครับเพราะว่าตัวของ ไอ เอ นี่นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มนะครับช่วยในการงอกนะครับของรากซึ่งไม่ได้เป็นการยับยั้ง จี เอ สาม จิบเบอเรลินก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับการยับยั้งแต่เป็นการช่วยส่งเสริมนะครับการขยายตัวของเซลล์นะครับ เอ บี เอ นะครับเป็นการส่งเสริมของเมล็ดไหมอันนี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของ เอ บี เอ เนาะ ก็ประมาณนี้ ส่วนข้อที่ ยี่สิบเก้า ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเปิดปิดปากใบและการคายน้ำ ภาพนี้นะครับแสดงมาให้เห็นโอ้โหแบบดูยากมากเลย มีตัวของ เอ บี เอ ลบ เอ บี เอ เอช เข้ามาเกี่ยว ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตตัดไปเรามาดูช้อยคอควาย เมื่อน้ำแพร่จากเซลล์คุม น้ำแพร่แสดงว่าเซลล์เปิดใช่ไหมครับ เมื่อเซลล์เปิดเนี่ยทำให้ความเข้มข้นภายในเซลล์เนี่ยนะครับ น้ำไหลออกแสดงว่าความเข้มข้นมันสูงขึ้น เมื่อความเข้มข้นสูงขึ้นมันจะเป็นสภาวะที่ชื่อว่า plasmolysis นะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นแรงดันเต่นในเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ เพราะว่าแรงดันเต่นเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในตัวสารละลาย hypotonic solution เอง hypotonic เนาะ ตอบก็คือข้อคอควาย เพราะถามข้อไหนผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หกนาทีเป็นไง